ผมเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวหมดแล้วจ้า
หมดแล้วเหรอ
จ้า
ครับผม
สิบบาทยี่สิบจ้าสองบาทจ้า
ตอนนี้มาหาซื้อข้าวเหนียวให้คุณนายเพิ่นนะครับ ซื้อร้านใดก็เบิดข้าวเหนียวก็ได้ ขายดีตัวนี้ ได้แต่ตับไก่ครับ ตับไก่สองไม้ หาข้าวเหนียว ร้านใดมีข้าวเหนียวเนาะ เห็นร้านส้มตำอยู่แวบๆร้านนี้น่าสิมีพี่น้อง เดี๋ยวลองถามเบิ่งเนาะ สวัสดีครับ มีข้าวเหนียวบ่เนาะครับผม ขอบคุณครับ ข้าวเหนียวก็บ่มีหายากแท้เนาะ เป็นเนาะหาข้าวเหนียวมาขายแต่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกร้านหนึ่ง สวัสดีครับ มีข้าวเหนียวไหมครับ โอ้ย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 ร้านนี้ก็บ่มี งานยากแล้วพี่น้อง รอหาซื้อข้าวเหนียวเบิดตลาดบ่มีข้าวเหนียว เป็นไปได้จั่งใดวะ คือว่าล่ะเรามาดึกแล้วเนาะ จักทุ่มบุล่ะตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง ตลาดนกฮูกพี่น้อง เลี่ยงเมืองนนท์ นนทบุรี มีอาหารขาย มี อ่า ร้านเหล้า ร้าน ของมือสอง ของเสื้อผ้า ของเบ็ดเตล็ด มีครับผม เป็นตลาดกลางคืนครับ ยามมื้อแลง เปิดตั้งแต่พู้นล่ะ บ่ายสาม บ่ายสามโมง สี่โมง ฮอดดึกเลยครับ ทุกมื้อครับผม เปิดทุกวัน ไผว่างไผสะดวกก็มากินมาช็อปได้นะครับ ร้านนี้ร้านข้าวจี่ คงสิบ่ได้ข้าวเหนียวแล้วเดะ ไป ไปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตับไก่สองไม้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ